วันนี้ก็อยู่กับช่องเป็ดน้อย เอฟ เอฟ นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod กระบะซิ่งนะครับผมของเสี่ยไม้นะ นี่ครับคันข้างหน้าผมเลยนะครับ นี่ครับ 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 ก็เหมือนนะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปแผนที่ไว้ให้นะครับ นี่นะครับ นี่ภายใน เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันเลย นี่นะครับ ก็ภายในก็เป็นแบบนี้นะครับ ระบบทำได้สามระบบนะ ระบบแรกคือเปิดกระบะ ระบบสองคือเปิดประตูตรงนี้ เราสามารถเปิดประตูอีกตรงเนี้ย เนี่ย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 ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเปิดประตูข้างหลังแล้วก็อันระบบที่สามเปิดประตูข้างหลัง เนี่ยครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นกระบะซิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปสอนลงนะ ท้ายคลิปนะ นี่ครับ นี่เปิดออกมาโอ้โหแบบ เท่เกินครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปสอนลงนะ ผมก็ขอไปสอนลงก่อน นะครับผม เราต้องไปโหลดแอปตัวนี้มาครับ นี่ครับ เนี่ย Z A R C H I V E R ครับ เราต้องไปโหลดตัวนี้มาครับ แล้วก็กดเข้าไปตัวแอปนะครับ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดครับ นี่ครับ ที่ผมวงกลมไว้เนี่ยครับ นะครับ ดาวน์โหลดครับ นี่ครับ กดไป แล้วเราก็ไปหา mod มานะครับ mod มันจะชื่อว่ารถเสี่ยไม้นะครับ นี่ครับ นี่ไงครับ เนี่ยครับ กดไปครับ กดค้างนะครับ กด กดค้างที่ตัว mod นะครับ กด copy นะครับ นี่ครับ copy นี่ครับ copy นะครับ ผม นี่ครับ copy นะครับ copy ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ครับ ก็ฟึบอย่างนี้ครับ รอมันดาวน์โหลดนะครับ อ่า ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ออกไปเข้าเกมนะครับผม โอเคครับ พอเข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับผม ผมก็แบบว่าจะมีหลาย mod นะครับ นี่ครับ นี่คือ mod ที่ผมลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนลง ผมก็มีหลาย mod นะนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เรากดไปที่ B O D นะครับ นี่ครับ แล้วเรากดไปตรงนี้ครับ mod นี่เรากดไปตรงนี้ครับ นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดนี่ครับ กดอันนี้ครับ กด อันนี้ครับดาวน์โหลด นะครับ กดกดอันนี้ครับเนี่ยครับ
มันจะไม่สองชั่วโมงเลย
กดอันที่ห้านะครับผมกดเข้าไป แล้วเราก็หา mod รถเสียไม้นี่ไงเนี่ยเห็นไหม
ขี้ยังไม่แตก
เนี่ยครับ กดไป อันนี้คือแบบว่าจะเลือกแบบเสียตังค์ หรือว่าแบบวิดีโอแต่แนะนำให้เป็นวิดีโอครับ ถ้าใครอยากเสียตังค์ก็อยากเสียไปนะครับ โอเคครับ พอเราลงแล้วก็รอประกาศนิดนึง แล้วมันจะโหลดตรงนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองลงให้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวขอลบ mod อันนี้ก่อน อ่ะโอเคครับ กดไปที่เหมือนเดิมครับ อันที่สี่ครับ รถเสียไหมครับ แล้วก็กดอย่างนี้ครับโหลดนะครับ นี่ครับรอมันโหลดก่อน พอโหลดเสร็จแล้วเรากดไปตรงนี้ครับ T O G อะไรเนี่ยครับ เนี่ยกดไปตรงนี้ครับ ที่ผม ขีดไว้เนี่ย แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วทีนี้เราไปหา mod ที่เราลงมา นี่ไงครับ เนี่ยครับ ต่อไปนะครับ กด use นะครับ เนี่ยครับ use use คือตัวนี้นะครับ ตัวสีเขียวเนี่ย กดเลย อ่ะ เราก็ไปเล่นได้ตามสบายแล้วครับ เนี่ยครับ แล้วก็เล่นได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเป็ดน้อยด้วยนะครับ สวัสดี